ส่วนตัวแบบว่ามีปัญหาเรื่องรอยคล้ำใต้ตา แล้วก็เราเป็นคนที่ใต้ตาค่อนข้างจะลึกค่ะแล้วเวลาแบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าแบบไม่มั่นใจเลย มันดูแบบว่าดูโบดูโทรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแพทนะคะอายุยี่สิบสามค่ะ วันนี้แพทมาทำเป็นฟิลเลอร์ใต้ตาค่ะ ส่วนตัวแบบว่ามีปัญหาเรื่องรอยคล้ำใต้ตา แล้วก็เราเป็นคนที่ใต้ตาค่อนข้างจะลึกค่ะแล้วเวลาแบบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยคือรู้สึกว่าแบบไม่มั่นใจเลย มันดูแบบว่าดูโบดูโทรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็ดูรีวิวมาบ้างแล้วค่ะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากลองมาทำดูค่ะ เพราะว่าเห็นคุณหมอก็น่าจะแบบเก่งแล้วก็มีความสามารถ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้แพทขอตัวไป consult กับคุณหมอก่อนนะคะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีครับน้องแพทวันนี้น้องแพทเป็นอะไรมาหาหมอครับ
วันนี้แพทมาอยากให้คุณหมอมาฉีดฟิลเลอร์ใต้ตา
ใต้ตาเนาะกังวลว่ามันเป็นยังไงครับหมอขอดูนิดนึงนะครับ
คือรู้สึกว่ามันค่อนข้างโบแล้วก็มีความดำความลึกค่ะ
อืมโอเคเนาะวันนี้ก็เลยมาใช้เป็นโปรแกรมฟิลเลอร์ใต้ตาเนาะ
วันนี้ก็มาอัปเดตฟิลเลอร์ใต้ตาค่ะ ก็สองเดือนแล้ว เอาจริงๆคือชอบมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้คือรู้สึกว่าใต้ตาเราโบอะแม่ เราถ่ายรูปมุมไหนมันก็ยังมีความคล้ำ แต่คือตั้งแต่ทำมารู้สึกว่าคือถ่ายรูปอะไรก็คือง่ายขึ้น แป๊บเดียวก็คือได้เลย ถ่ายรูปมุมไหนก็คือมั่นใจ ธรรมชาติมาก เพราะว่าก่อนหน้านี้บอกเลยว่าก็ฉีดมาทุกปีเนาะ แล้วก็รู้สึกว่ามีปัญหาแบบพอนานไปมันจะเป็นก้อน แล้วเวลายิ้มมันแบบว่ามันไม่ธรรมชาติอะค่ะตอนยิ้ม แต่ว่าในตอนนี้ก็คือสวยครบไม่มีปัญหาค่ะ ไปทำอะไรมาสวยขึ้นหรือเปล่าหน้าดูแบบดูไม่โทรมดูอิ่มๆอะไรอย่างเงี้ย อืม รู้สึกว่าพี่คุณหมอแบบว่าน่ารักมากคือให้คำแนะนำดีแล้วก็ที่สำคัญคือมือเบามากแล้วตอนทำก็คือพยายามถามตลอดว่าแบบเออเราโอเคไหมเราเจ็บไหมแล้วก็คุณหมอดูเข้าใจในแบบว่าจุดที่เราไม่มั่นใจอ่ะคือเข้าใจในปัญหาของเราจริงๆค่ะใครที่มีปัญหาเหมือนแพทนะคะฟิลเลอร์ใต้ตาหรือว่าแบบหน้าโทรมหรือว่าอาจจะเป็นหัตถการอื่นอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มาทำมาเติมความสวยกันที่ DSC Clinic กันเยอะๆนะคะ